อ่ะวันนี้ก็มาอยู่น้องนายอีกแล้วก็ <laughs> น้องนายคนเดียวนะฮะ วันนี้ก็มาอยู่น้องนายอีกแล้วในเกม Minecraft นั่นเอง ซึ่งวันนี้ไม่ได้ทำคลิปมานานมาก และจะมาทำคลิปในวันนี้เพราะว่ามีเรื่องอยากจะคุยด้วยนะ อ่ะโอเค และไอ้เครื่องเรื่องที่คุยด้วยเนี่ย ก็คือหายไปไหนมานาน เกือบเก้าเดือนแล้วมั้งน่าจะเก้าเดือนแล้ว แล้วทำไมหายไป แล้วทำไมไม่กลับมาเลย โอเค งั้นเราก็มาเริ่มมาทัวร์บ้านดีกว่า มาทัวร์บ้านเก่า ซึ่งก็เล่นมานานอยู่นะ สมควรมาพอสมควร ก็ครบหนึ่งปีด้วยละ เริ่มเลย ก็คือการบ้านงานแล้วก็ที่เรียนน่ะมันหนักมาก แล้วก็ไม่ได้ทำมานานมาก แล้วก็บวกกับไอ้ข้าวที่ก็ไอ้คนที่มาร่วมถ่ายคลิปด้วยก็แบบย้ายบ้านเนาะก็ไม่ได้มาถ่ายอีกแล้ว ซึ่งปกติก็จะพามาบ้านแล้วก็มาถ่ายด้วย เพราะว่าเราไม่มีเขากันนะ เราก็ต้องใช้ Wi-Fi ด้วยกันเหมือนกันทุกอย่างเลยอือฮะ แกะเยอะมากเลย ไม่ไม่ได้คิดว่าจะมีแกะเยอะขนาดนี้ ซึ่งถ้าจะถามว่าจะทำอะไรต่อ ก็น่าจะต้องมีคอมพิวเตอร์แล้วก็แบบมาเล่นเกม แล้วก็เล่นเกมมั่วๆไปเหอะ เพราะว่า Minecraft มันไม่น่าได้แล้ว ขี้เกียจสร้างให้เขา <laughs> ที่มันฟาร์มที่ทำทำอะไรไม่ได้เลย แต่ก็สร้างนานมาก โอเค หมู่บ้านนี่ชื่ออะไรนะ ลืมหมดละ <laughs> ลืมหมดแล้ว ซึ่งแต่ละอย่างที่ทำมันอะก็ทำนานอยู่นะ แต่ก็ไม่อยากให้มันหายไป เพราะเราก็อยากจะทำอะไรอย่างอื่นอีกมาก เพราะว่า channel นี้เป็น channel ที่แบบงงอยู่พอสมควร ก็ถ้าอยากให้เล่นเกมอะไรก็บอกมาได้เนาะในคอมเมนต์ ซึ่งก็ไม่น่ามีใครบอกมาหรอก เพราะว่าไม่ <laughs> ไม่มีใครดูอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าอยากดูก็บอกมาได้เลย อีอี